สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะค่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ว่าด้วยเรื่องของพระ นะครับ คนส่งพระไม่ได้ทำแน่นอน นี่คือคำพูดจากผู้เป็นพระ คนหนึ่งในนิทานเรื่องนี้ เคยลั่นเอาไว้ในรายการรายการหนึ่ง ก็ได้เข้าไปดูในช่องของจระเข้มาเมื่อกี้นี้ เอฟ ซี ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ <coughs> เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรส ในการรับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับ ดีนะครับ คำว่าพระ พระดีกับพระไม่ดี ก็มีเยอะแยะ พระพูดมุสา ก็มีพระพูดจริงก็มี นะครับ ในนิทานเรื่องนี้สิครับเนาะ เมื่อกี้ก็ได้ไปดูพระดูคลิปของพระรูปหนึ่งในคดีดังณดาวอังคาร ได้เคยให้สัมภาษณ์รายการดังว่า พระเอกไม่ได้ทำแน่นอน และก็ไม่ได้พูด นะ ว่าเห็นพระเอกสิบโมงฝ่า นะ เออ แล้วบอกว่าเห็น ช่วงเก้าโมงฝ่า ช่วงที่อาตมาฉันข้าว อาตมาฉันข้าวก็เป็นช่วงเวลาเก้าโมงฝ่า ได้เห็น คนส่งพระ แต่เหตุไฉน คำพูดที่ให้สัมภาษณ์ในสื่อช่องดัง จนถึงมาวันนี้ พระ ได้ออกมาพูดว่า หรือกับคำพูด ในรายการในการเดิม ที่ตัวเองเคยไปให้สัมภาษณ์เบื้องต้น นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ เรามาสันนิษฐานกันว่า พระรูปหนึ่งในทางนี้อาจจะถูกตุ่นเป่าหู เลยทำให้ปรับเปลี่ยนเวลาไปณช่วงเวลาที่เห็นไอ้คนส่งพระ นะครับ พระ มุสา ทุกคนคงเข้าใจครับเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีจากจระเข้ที่ได้เอามาลงให้เราได้เห็นนะครับ อะไรมากมายเอ้าตอนแรกบอกว่า พ่อพระเอกหรือไอ้คนส่งพระในทางนี้ไม่ได้ทำหรอกไม่ทำหรอก แต่มามาช่วงหลังๆช่วงสืบพยาน ทำไมถึงกลับคำ ให้การหรือคำสัมภาษณ์แบบนั้น มันแสดงว่ามันต้องมีการทำกันบ้านกัน และมีการเตรียมกันแน่นอน กับเรื่องของพระรูปหนึ่งในนิทานเรื่องนี้ณหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง นะครับ <coughs> เรื่องนี้นะครับ ทุกคน คิดว่าอย่างไร ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมวิเคราะห์ ในนิทานเรื่องนี้ว่า พระ อาจจะถูก ข่มขู่หรือ ถูกเป่าหู จากตัวตุ่นและนางกาดำ ก็เป็นได้ครับ คำให้การถึงเปลี่ยนไป คำให้สัมภาษณ์จำไม่ได้ นะครับ ตอนแรกให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ แต่วันเวลาไปออกรายการจริงให้สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่ง เห็นไหมครับขนาดผู้เป็นพระ ยังพูดไม่เหมือนเดิมเลย นับภาษาอะไรครับกลับเป็นคนส่งพระ เอาแค่นี้พอครับพี่ครับนะ วันนี้นะครับนะทำไมจระเข้ ถึงเอาคลิปพระ ให้การไม่ตรงกันทั้งสองอย่าง มาให้สังคมได้เห็น ผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์ สิ่งที่จระเข้เอามาลงให้เราดูนั้น มันคือประโยชน์และข้อพิรุธ เอ๊ะเอ๊ะอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพระ นะครับทุกท่าน นะแล้วก็คำให้การ เอกสารต่างๆที่ออกมาตอกหน้า นะครับนางกาดำ ที่ คัมเบอร์ฟาร์ม กับหน้าโซเชียล ซึ่งมันไม่ตรงกันย้อนแย้งกัน แสดงว่าไงครับแสดงว่านางกาดำโกหกแน่นอน แตกต่างจาก แตกต่างจากเมียคนส่งพระ ซึ่งเอาความจริงมาเล่าละครให้ฟัง ความจริงในละครมันก็คือความจริงทุกท่าน นะครับวันนี้สังคมมองยังไงกับเรื่องนี้กับสิ่งที่พระ ให้สัมภาษณ์นะครับผมเพิ่งมาดูย้อนหลัง นะครับพอดีช่วงเช้าไม่ว่างนะก็เลยมาเล่า เป็นนิทานให้ เอฟ ซี ฟังส่วนตัวผมฟันธงว่า มีการให้พระเตรียมกับพระ เพื่อปรับเปลี่ยนเวลา เพื่อให้เข้ากับช่วงทำนอง ที่มัน balance กัน ให้องค์ประกอบมันมาตรงกัน ในส่วนที่จะเอาผิดไอ้คนส่งพระแน่นอนครับ นะครับสิ่งท่าน วันนี้นะครับนะ สังคม ก็คงจะได้เห็นอะไรกันบางอย่าง จะได้ตาสว่างอะไรกันบางอย่าง ขนาดผู้เป็นพระ ยังให้สัมภาษณ์ไม่ตรงกันทั้งสองครั้ง นะครับ นะ เพราะนั้นที่ครับประเด็นนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับ มันแปลกๆกับคนส่งมันแปลกๆกับคนอ่าผู้เป็นพระ นะครับพระพูดแปลกๆนะ นะทีผมเชื่อว่า เอฟ ซี คิดเหมือนผมอะข้อสงสัยมันก็มีเยอะแยะไปหมด นะครับขนาดพระยังให้สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่ง นะ พระให้สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่ง เวลาถึงเวลา เวลาถึงเวลาขึ้นศาลก็ให้ สัมภาษณ์อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้ว่าพระถูกหรือผิด เอฟ ซี ก็พิจารณาเองในนิทานเรื่องนี้ นะครับ อืม ขนาดพระยังให้การกลับไปกลับมาเลย ถูกต้องไหมครับท่าน เรื่องบางเรื่องนะครับนะ เราก็ต้องให้การตามความเป็นจริง ว่า อาตมา ได้เห็นพระในช่วงเวลานี้เวลาเอ้ยได้เห็นคนส่งพระในช่วงเวลานี้ ไม่เชื่อไปเลื่อนเวลาขึ้นไปตาม ตามตัวตุ้น นะครับตามตัวตุ้น ที่ต้องการให้กับ คนส่งพระออกมาพูด นะครับ วันนี้นะครับ เอฟ ซี ครับก็ได้ได้ได้ไปดูในช่องของจระเข้ก็ได้เข้าใจอะไรเยอะแยะหมดเลย และวันนี้นะครับนะ เมียคนส่งพระก็ได้ออกมาพูดในเรื่องพระ นะครับได้ออกพูดในเรื่องพระ นะครับการที่จระเข้ หรือใหม่ชาละวันเอามาลงให้เราได้ดูเนี่ยนะครับ มันเป็นข้อพิรุธหลายๆอย่าง ถ้าคนดูแล้ววิเคราะห์ตามสิ่งที่จระเข้ลง จะเข้าใจง่าย ว่า จระเข้พยายามจะสื่ออะไร ของการสัมภาษณ์พระรูปหนึ่ง หรือจระเข้กำลังจะสื่ออะไร กับเรื่องราวในคดีดังนี้คดี ตรงนี้นะสิ เราต้องจับตาดูให้ดีครับนะก็เอาแล้วสิครับนะคลิปนี้คงจะประมาณนี้ทุกท่านครับเพราะว่า มันก็ผ่านมาแล้วเนาะหลายปี แต่วันนี้ ทำไมต้องยกยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อ ย้อนรำลึกว่าครั้งก่อน มีพระรูปหนึ่ง ได้ให้สัมภาษณ์แบบนี้ นะครับ นายผีก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันกับนิทานเรื่องนี้ครับ เนาะก็ พระดีก็มีเยอะพระไม่ดีก็มีเยอะนะ หรือว่าพระอาจจะถูกข่มขู่ก็ได้ก็มีเยอะครับทุกท่าน ในนิทานเรื่องนี้ครับ โอเคครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน